สวัสดีครับ ผมปุ้ยธวัชชัยจากสวน Tannaew นะครับผม วันนี้ก็จะมีมะม่วงนะครับสองสายพันธุ์ที่ทำไว้ในต้นเดียวกันนะครับผม ก็เป็นมะม่วงแฟนซีที่สายพันธุ์ที่มาเสียบเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ ต้นแรกเลยนะครับ ต้นแรกเลยก็จะเป็นมะม่วงมหาชนกนะครับผม มะม่วงมหาชนกก็จะเป็นมะม่วงที่ใช้สำหรับนะครับเอาไว้ทานสุกนะครับ ผิวสวยออกสีส้มๆนะครับเรียวๆยาวๆ แล้วก็ลำต้นเขาก็จะแทง แทง แทงยอดแทงแรงต่างได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ถือว่าเป็นมะม่วงที่สวยผิวสวยเนื้อสวยต้นก็สวยครับนะครับ รสชาติก็น่าทานนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เป็นใบสีทองๆอยู่ตอนนี้นะครับเพิ่งแทงยอดใหม่เนี่ยก็จะเป็นมะม่วงแดงจักรพรรดินะครับ มะม่วงแดงจักรพรรดิก็จะเป็นมะม่วงที่แบบออกลูกใหญ่ๆหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานสุกนะครับ แล้วก็ผลของเขาเนี่ยประมาณผลละเกือบเกือบกิโลเนี่ยถือว่าต้นเนี้ยน่าทานนะครับมะม่วงแดงจักรพรรดินี่ถือว่าน่าทาน แล้วก็ในท้องตลาดเองนะครับ เวลาไปซื้อต้นเดี่ยวๆมาปลูกนี่ก็ยังมีราคาแพงอยู่นะครับผม สองกิ่งนี้นะครับสอง สายพันธุ์ในต้นนี้นะครับ เราจัดส่งนะครับ ทางสวนเราจัดส่งให้อยู่ที่ราคาเก้าร้อยบาทนะครับ ราคาเก้าร้อยบาทนะครับ ยังไม่รวมจัดส่ง นะครับ ยังไม่รวมจัดส่ง ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับ เข้ามาที่ Facebook ตามที่โชว์อยู่ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ อยู่ที่ ไลน์ ไอ ดี ของทางเราได้นะครับผม แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับพลาดไปแล้วนะครับ อันนี้เราทำจำกัดนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เพิ่มเติมนะครับ สั่งทำได้อีกสามเดือนเราจะจัดส่งไปให้ที่บ้านนะครับ ก็จะมีค่ามัดจำไว้นะครับ ในการสั่งทำอยู่ที่ห้าร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับ พอติดแล้วต้นสวยแล้วนะครับ ค่อยชำระเงินส่วนที่เหลือเนาะนะครับ เดี๋ยวเราแนะนำนะครับมะม่วงสองสายพันธุ์นี้นะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ